สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Give Me Fire นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องย่อของละครวิญญาณแพศยา ซึ่งเป็นละครแนวสยองขวัญ ว่าด้วยตำนานผีกะเลียหน้าสุดสะพรึง และเรื่องราวของแรงตัณหาราคะ ที่เข่นฆ่าคนให้กลายเป็นวิญญาณแพศยาสำหรับวิญญาณแพศยานะคะ จะเป็นเรื่องราวของเอิ้งหลง หญิงสาวที่เกิดมาพร้อมกับคำทำนายว่าเป็นตัวกาลกินีทำให้คนที่อยู่รอบตัวเธอตายหมด เอิ้งหลงจึงต้องกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก และเติบโตมาท่ามกลางความเกลียดชังทั้งจากแม่เลี้ยงและยุงคำ เอิ้งหลงจึงเป็นคนที่มีนิสัยเจ้าคิดเจ้าแค้น ทะเยอทะยาน อยากพาตัวเองไปสู่ชีวิตที่ดีกว่านี้ วันหนึ่ง เอิ้งหลงบังเอิญไปเจออดีตนางรำคณะอื่น ที่เคยเลี้ยงผีกะพระนาง และได้รู้ว่าถ้าหากเลี้ยงผีกะดี ผีกะก็จะให้คุณ ทำให้ใบหน้าสวยสดงดงาม และมีเสน่ห์เวลาฟ้อนรำ อีกทั้งยังทำให้คนรักคนหลง เอิ้งหลงที่ต้องการอยู่เหนือคนอื่นและยุงคำ จึงตัดสินใจไปหาหมอผี เพื่อขอผีกะมาเลี้ยง จนทำให้เอิ้งหลงโด่งดังที่สุดในคณะ ต่อมาเจ้าหลวงหน่อฟ้าผู้ปกครองเมืองสามแสนฟ้า ได้ยินคำเล่าลือของชาวบ้านว่าเอิ้งหลงเป็นนางรำที่งดงามมาก จึงอยากเห็นกับตาเลยจ้างมารำถวาย ทันทีที่เจ้าหลวงหน่อฟ้าได้เห็นเอิ้งหลง ก็เกิดอาการเสน่หาในตัวนางทันที ด้วยฤทธิ์ของผีกะ เจ้าหลวงหน่อฟ้าก็ให้ท้าวกำจายไปรับตัวเอิ้งหลงมาเป็นสนมของตัวเองทันที ซึ่งเจ้าหลวงหน่อฟ้าหลงเอิ้งหลงหนักมาก จนเจ้าหลวงไม่ไปว่าราชการ ส่วนท้าวกำจายเองก็หลงเสน่ห์เอิ้งหลงมากเช่นกัน ท้าวกำจายจึงคิดใหญ่ใฝ่สูง คิดจะยึดอำนาจจากเจ้าหลวง โดยใช้เอิ้งหลงเป็นเครื่องมือ อีกฟากฝั่งเจ้านางเกยุรี พระมเหสีของเจ้าหลวงหน่อฟ้า ก็ไม่พอใจที่เจ้าหลวงเอาแต่อยู่กับเอิ้งหลงทั้งวันทั้งคืน จึงสร้างเรื่องว่าเจ้าน้อยป่วย และเกยุรีก็บุกเข้ามาทำร้ายร่างกายเอิ้งหลงที่คุ้ม เอิ้งหลงโกรธและเกลียดที่เกยุรีย่ำยีเธอด้วยความดูถูก เธอจึงมีความคิดอยากขึ้นเป็นใหญ่ขึ้นมาแทนที่เกยุรี เธอจึงไปให้หมอผีทำเสน่ห์ใส่เจ้าหลวงหน่อฟ้าเพิ่ม จนเจ้าหลวงขนข้าวของมาอยู่ที่คุ้มของเอิ้งหลง และสถาปนาเอิ้งหลงให้เป็นเจ้านาง เกยุรีเกลียดเอิ้งหลงมากจึงจ้างให้คนไปฆ่าเอิ้งหลง แต่ว่าเอิ้งหลงแอบไปหาท้าวกำจาย จึงให้นางโละนั่งเสลี่ยงไปแทน คนร้ายจึงยิงลูกศรปักอกนางโละ เอิ้งหลงกลัวทุกคนจะรู้ว่าเธอเป็นชู้กับท้าวกำจาย จึงสั่งทหารให้เอาโละไปฝัง และใช้ธนูปักลงกลางอกตัวเอง เหตุการณ์นี้ทำให้เอิ้งหลงบาดเจ็บสาหัสจนร่างกายทรุดโทรมเพราะไม่ได้เซ่นผีกะมาหลายคืน เกยุรีจึงใช้จังหวะนี้ให้นางกำนัลคนสนิทไปสืบประวัติเอิ้งหลง เพื่อที่จะได้รู้จุดอ่อน จนได้รู้ว่ายุงคำคือจุดอ่อนของเอิ้งหลง เกยุรีจึงจ้างยุงคำเข้าวังไปถวายตัว พร้อมบอกว่าหากยุงคำทำให้เจ้าหลวงพอใจ จนลืมเอิ้งหลงได้ เธอจะอวยยศยุงคำให้เป็นเจ้านาง มียศเทียบเท่ากับเอิ้งหลง ด้านเอิ้งหลงให้ท้าวกำจายยกเลิกแผนการล้มล้างอำนาจของเจ้าหลวง เพราะเธอรู้ว่าท้าวกำจายไม่ได้รักเธอจริงๆ เขาแค่พึงพอใจในรูปร่างความสวยของเธอ และใช้เธอเป็นเครื่องมือในการยึดอำนาจจากเจ้าหลวงเท่านั้น ท้าวกำจายที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธเอิ้งหลงหนักมาก อีกด้านโละที่รอดชีวิตมาได้ก็กลับเข้าวังมาหาเกยุรี และบอกว่าเอิ้งหลงเป็นชู้กับท้าวกำจาย เกยุรีจึงสั่งให้ทหารไปจับตัวท้าวกำจายมาสารภาพต่อหน้าเจ้าหลวง เจ้าหลวงหน่อฟ้ารู้เข้าก็โกรธมาก สั่งให้เอาเอิ้งหลงและท้าวกำจายไปขังลืม อย่าให้เห็นเดือนเห็นตะวันอีกเลย เกยุรีที่กำจัดเอิ้งหลงไปได้แล้วก็คิดว่าตัวเองจะหมดเสี้ยนหนามที่คอยแทงใจ แต่ยุงคำกลับไม่ซื่อคิดจะแย่งเจ้าหลวงไปจากเธอ เกยุรีจึงวางแผนฆ่ายุงคำแล้วโยนความผิดทั้งหมดให้เอิ้งหลง ให้เจ้าหลวงเข้าใจผิดว่าเอิ้งหลงเป็นคนฆ่ายุงคำ แล้วอาศัยจังหวะนี้ลงอาญาเอิ้งหลงอย่างทารุณจนถึงแก่ความตาย จากนั้นเกยุรีให้หมอผีจอมขมังเวทสะกดวิญญาณเฮี้ยนของเอิ้งหลงให้เป็นผีกะพระนาง คอยเลียใบหน้าและเรือนร่างของเกยุรีให้สวยงามอ่อนเยาว์ ต่อมาเจ้านางเกยุรีกลัวบาปกรรมตามสนอง จึงตัดสินใจบวชชีและขายต่อวิญญาณเอิ้งหลงให้เป็นผีกะพระนางแก่ช่างฟ้อนนางรำคนอื่นๆ ซื้อขายตกทอดกันรุ่นต่อรุ่น จนเดินทางพลัดมาถึงอาณาจักรคีรีราชรัฐ โดยผีกะพระนางเอิ้งหลงถูกขายตกทอดมายังแวดวงนาฏศิลป์ ฟองจันทร์หญิงช่างฟ้อนนางรำรูปงาม เลี้ยงผีกะพระนางให้เลียใบหน้าและเรือนร่าง จนงามกระจ่างเป็นที่ถูกตาต้องใจของนายห้าง ฟองจันทร์จึงเลิกอาชีพช่างฟ้อนและแต่งงานอยู่กินกับนายห้าง จนมีลูกสาวด้วยกันคือฝ้ายคำ ฟองจันทร์ต้องหมั่นเซ่นพีผีกะพระนางด้วยเลือดไข่ไก่ดิบและของสดคาว เมื่อผีกะออกมาเลียกินจนอิ่มหนำแล้วก็จะบันดาลโชคและสนองตัณหาให้สุขสมหวัง นับวันผีกะนั้นยิ่งเฮี้ยนขึ้น มันชอบเสพกามคุณ แม่เลี้ยงฟองจันทร์จึงเลี้ยงผีกะด้วยการเสพกามกับหนุ่มๆ ขณะที่นายห้างยกบัวระวงขึ้นเป็นเมีย จนมีลูกด้วยกันคือบัวตอง บัวระวงฟ้องนายห้างว่าฟองจันทร์เล่นชู้ นายห้างก็แค้นมากจึงยิงฟองจันทร์จนตาย หลังจากนั้นวิญญาณของฟองจันทร์ถูกดูดกลืนเข้ารวมกับผีกะพระนางเจ้านางเอิ้งหลง รวมกันเป็นวิญญาณแพศยา ร่างครึ่งตัวของผีล่องลอยปรากฏให้เห็นเป็นใบหน้าของฟองจันทร์ แต่พลังอาฆาตของผีกะเอิ้งหลงนั้นซ่อนใบหน้าเน่าฟอนเฟะอยู่ข้างหลัง ด้านฝ้ายคำทันทีที่สูญเสียแม่ไป เธอก็ถูกบัวระวงเมียใหม่ของพ่อโขกสับทำร้ายร่างกายสารพัด ฝ้ายคำจึงคิดว่ามีเพียงแม่เท่านั้นที่รักและอยากปกป้องเธอจริงๆ ฝ้ายคำจึงยอมเลี้ยงผีกะพระนางไว้ตามที่แม่เคยสอน ซึ่งวิญญาณของฟองจันทร์ก็พยายามจะช่วยเหลือฝ้ายคำลูกสาวของตัวเอง แต่ผีกะเจ้านางเอิ้งหลงก็พยายามใช้ฝ้ายคำเชื่อมโยงไปสู่ชีวิตในภพชาติใหม่ของคนที่เคยพัวพันกับเธอในภพชาติเก่า ขณะที่นายห้างก็มีอาการซึมเศร้าเพราะคิดถึงฟองจันทร์ บัวระวงจึงถือโอกาสนี้สั่งไอ้สิงห์ชู้ของตัวเองให้ไปจัดการฝ้ายคำ แต่ถูกผีฟองจันทร์อาละวาดใส่ บัวระวงจึงจ้างหมอผีมาปราบฟองจันทร์ ฝ้ายคำกลัวว่าวิญญาณของแม่จะถูกทำร้าย จึงหอบเอาผีกะพระนางหนีออกจากบ้านไป โดยมียอดผู้ชายที่แอบรักฝ้ายคำพาหนีไปอาศัยอยู่กับป้าหอมนวล การมาอยู่ที่นี่ทำให้ฝ้ายคำได้รู้โทษภัยของการเล่นของและเลี้ยงผีจากป้าหอมนวล ฝ้ายคำเหมือนจะเชื่อฟังแต่ก็ถูกควบคุมด้วยเวทมนต์จากผีกะ จนฝ้ายคำได้เข้ามาเป็นช่างฟ้อนนางรำในคณะยูงรำแพนของพ่อครูบุตรเทพ พ่อม่ายที่เคยหลงรักฟองจันทร์ ซึ่งทันทีที่พ่อครูเห็นฝ้ายคำก็ตกหลุมรักเธอทันที เพราะฝ้ายคำสวยละม้ายคล้ายฟองจันทร์ ด้านนกยูงลูกสาวของพ่อครูก็ไม่พอใจที่พ่อของตัวเองรู้สึกดีกับฝ้ายคำ ขณะที่ผีกะพระนางที่ฝ้ายคำเลี้ยงไว้ ก็ได้กลิ่นการกลับชาติมาเกิดของยูงคำ อดีตศัตรูตัวร้ายของเจ้านางเอิ้งหลง จึงมีอาการเกรี้ยวกราดอาฆาต พร้อมจะขย้ำทำร้ายนกยูง ด้านบัวระวงสมคบคิดกับไอ้สิงห์วางยาพิษฆ่านายห้าง แต่กลับต้องพบกับจุดจบอันหายนะเสียเอง บัวตองรอดชีวิตและสำนึกผิดบาป ก็เลยมาหาฝ้ายคำ ฝ้ายคำให้อภัยและยกเคหาสน์เวียงวิลล่าให้เธอดูแลมาคณะยูงรำแพนได้ร่วมฟ้อนในงานฉลองการเรียนจบ และกลับมาจากพม่าของเจ้าน้อยอินชเวง กษัตริย์ผู้ปกครองคีรีราชรัฐ กับเจ้านางนันดายตานา เมียน้อยชาวพม่า ที่เจ้าหลวงกำจายแสง แสนจะโปรดปราน ในงานปอยเมียหลวงอย่างเจ้านางสร้อยทิพย์ระย้ามาพร้อมกับลูกชายคือเจ้าหน่อเมืองและเจ้าแก้ว โดยเจ้าแก้วนั้นหลงเสน่ห์ฝ้ายคำมาก เช่นเดียวกับเจ้าน้อยอินชเวงที่หลงรักฝ้ายคำสุดหัวใจเช่นเดียวกัน ซึ่งเจ้าน้อยอินชเวงนั้นเป็นเนื้อคู่ของฝ้ายคำและเป็นจุดเชื่อมโยงที่นำพาวิญญาณแพศยาของเจ้านางเอิ้งหลง ที่บ่มแรงพยาบาทข้ามภพชาติ โดยมีฝ้ายคำเป็นสะพานนำเอิ้งหลงไปสู่การล้างแค้นในอดีตชาติ ที่ทุกคนเคยทำไว้กับเธอ ที่เวียงหลวงเจ้านางนันดาเป็นสตรีที่รักสวยรักงาม หมั่นบำรุงผิวพรรณและเรือนกายให้อ่อนเยาว์ด้วยของวิเศษชั้นดี ฝ้ายคำใช้มนต์คาถาสะกดผีกะพระนาง สรรหาของป่าชั้นเลิศมาขาย มิ่งผิวกับจันจึงขอซื้อไปถวายเจ้านางจนเป็นที่โปรดปราน เจ้านางเชิญให้ฝ้ายคำเข้ามายังคุ้มบ่อยๆ ด้วยความเอ็นดู โดยไม่รู้เลยว่าจะมีภัยร้ายตามมาผีกะพระนางวิญญาณเจ้านางเอิ้งหลงที่ผูกติดกับวิญญาณแม่เลี้ยงฟองจันทร์รวมกันเป็นวิญญาณแพศยาที่หิวโหยกามและความหายนะได้เข้ามา โดยที่ฝ้ายคำไม่รู้เลยว่าเธอได้เป็นคนที่นำพาผีเอิ้งหลง ผู้อาฆาตมาสู่ชีวิตของเจ้านางนันดา ที่เคยเสวยชาติเป็นเจ้านางเกยุรี และท้าวกำจายซึ่งกลับชาติมาเกิดเป็นเจ้าหลวงกำจายแสง ต่อมาเกิดเรื่องประหลาดหลายอย่างขึ้น ฝ้ายคำจึงสารภาพว่าเธอเป็นคนเลี้ยงผี และผีคือแม่ของเธอ ซึ่งเป็นผีกะพระนาง เจ้านางนันดาก็สนใจใคร่ขอเลี้ยงผีแม่ของฝ้ายคำที่กำลังชอบพอกันกับเจ้าน้อยอินชเวงลูกชายของเธออยู่ เจ้านางนันดาเซ่นพลีเลี้ยงผีกะพระนางเป็นอย่างดี และให้ผีกะช่วยเลียใบหน้า จนเนื้อตัวและเรือนร่างเปล่งปลั่งเป็นสาวแรกรุ่น กลับมาดูอ่อนเยาว์อย่างน่าอัศจรรย์ เจ้าหลวงกำจายแสงยิ่งเห่อและหลงใหลเจ้านางนันดา ทุกครั้งที่มีการเสพสมกัน ผีกะพระนางจะเข้ามาร่วมสังวาสอย่างเร่าร้อนด้วยไฟราคะแพศยา วิญญาณเอิ้งหลงสำเร็จสุขกับเจ้าหลวงกำจาย ที่เคยได้เสียกันในภพชาติก่อน ได้แรงบาปมาเพิ่มพลังกับตน ตอนนี้วิญญาณเอิ้งหลงกำลังมองหาสาบคาวราคะใคร่ครั้งใหม่ นั่นคือเจ้าหลวงหน่อฟ้าที่เคยเสพสมกันในชาติเก่า ที่ตอนนี้ได้มาเสวยชาติเป็นเจ้าหน่อเมือง ลูกเมียหลวงของเจ้าหลวงกำจายแสง ที่นับถือเจ้านางนันดาเป็นเสมือนแม่ เอิ้งหลงรอคอยที่จะเสพแรงบาปจากการที่แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงผิดศีลมั่วกามกัน ด้านความรักของฝ้ายคำกับเจ้าน้อยก็กำลังผลิบานเติบโตขึ้นอย่างสวยงาม แต่ด้วยแรงอาฆาตพยาบาทของวิญญาณผีกะพระนางเจ้านางเอิ้งหลง ทั้งสองจึงต้องเผชิญอุปสรรคขวากหนามมากมาย โดยคนรอบข้างก็ประสบเภทภัยจากกิเลสตัณหา ผนวกกับแรงแค้นของวิญญาณร้าย มาร่วมลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้ววิญญาณแพศยาจะขับเคี่ยวเข็นฆ่ากันไปจนถึงจุดใด อานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดจะช่วยปกป้องคนดีได้ กรรมจะสนองผู้ก่อกรรมได้หรือไม่ ฝ้ายคำจะยอมให้ผีร้ายยืมมือทำบาปหนัก เพื่อรักษาวิญญาณของแม่อันเป็นที่รักไว้ หรือจะทำลายวิญญาณแพศยาให้ดับสูญเพื่อความสงบสุขของทุกคน ติดตามได้ในละครวิญญาณแพศยาออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 8 ค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดเม้นต์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ